สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับ
นี่นะคะน้องดัชจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะ ห้าสิบเรื่องหลอนภาพติดวิญญาณนะครับ เป็นของบริษัท ไอ ดี ซี นะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เดี๋ยววันนี้แม่จะเล่าให้น้องดัชฟังหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ไปหาซื้อหนังสือกันได้นะครับ อ่ะน้องดัชเลือกเลยลูก จะเอาเรื่องไหน
ไปครับ ช่องดัชคุงเองครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
น้องดัชเลือกได้แล้วนะครับ น้องดัชเลือกผีอะไรลูก
พีรถกู้ภัย
ผีในรถกู้ภัยนะคะ เป็นภาพถ่ายวิญญาณในรถกู้ภัยนะ เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ กลางดึกคืนนั้นผมออกไปเที่ยวกับเพื่อนตามประสาวัยรุ่น หลังจากเที่ยวกันเสร็จแล้ว จู่ๆผมก็อยากถ่ายรูปตัวเองขึ้นมา เลยวานให้เพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันช่วยถ่ายรูปให้หน่อย ในตอนแรกผมเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่อยู่ด้านหลังของผมคือรถกู้ภัย พอถ่ายรูปเสร็จ เพื่อนที่ถ่ายรูปให้ถึงกับตกใจกรี๊ดออกมา จนผมต้องถามว่าเป็นอะไร เพื่อนก็บอกว่า แกก็ดูเองเถอะ เพื่อนผู้หญิงส่งโทรศัพท์มือถือมาให้ผมดูอย่างกล้าๆกลัวๆ อะไรของแกวะ ผมบ่น ก่อนที่จะรับมาดู แต่เมื่อได้เห็นภาพตรงหน้า ก็ทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเพื่อนของผมถึงกรีดร้องออกมาแบบนั้น มันเป็นภาพถ่ายของผมที่ยืนถ่ายรูปปกติทั่วไป ทางด้านหลังเป็นรถกู้ภัยที่จอดอยู่ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ สิ่งที่อยู่ในรถ เพราะมันเป็นภาพใบหน้าของชายหนุ่ม ที่มีใบหน้าสีขาวซีด และบวมช้ำเลือดช้ำหนอง ไม่มีเส้นผมติดมากับรูปถ่ายของผมด้วย นี่นะครับ เนี่ย คนเนี้ย เขาถ่ายรูป เดี๋ยวแม่จะหารูปชัดๆแนบให้ดูนะ
มีจริงเหรอ
จริงสิ นี่เขาบอกว่าภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ถ่ายรูปคู่ตัวเองกับรถกู้ภัยที่ระยอง เฮ้ย อยู่ใกล้ๆเราเองอะ กลัวไหมลูก เรื่องนี้น่ากลัวไหม เดี๋ยวแม่อ่านต่อนะ แต่พอมาดูรูปถ่ายดีๆ ปรากฏว่ามีใบหน้าบูดเบี้ยวสีขาวโผล่ติดมาทางด้านหลังของเขา และหลายๆคนยืนยันว่าไม่มีใครนั่งอยู่ในรถแน่นอน เขาเลยคิดว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณแน่ๆ เพราะรถกู้ภัยเองก็ต้องคอยรับส่งคนป่วย คนที่ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งแน่นอนว่ามีบางคนที่ทนอาการเจ็บป่วย หรือทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงเสียชีวิตในรถก็มี เนี่ยเห็นชัดไหมลูก หนูเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นเงาไหม ตรงไหนชี้ให้แม่สิ ใช่เนาะเหมือนเป็นหน้าคนเลยเนาะลูกเนาะ อ้าวจบแล้ว แล้วก็เล่มนี้นะครับ มีภาพถ่ายเยอะมากเลยนะ มีถึงห้าสิบเรื่องเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปซื้อได้นะครับ บางตอนก็มีเล่าเป็นนิทานเป็นเป็นวาดรูปการ์ตูนด้วยนะ แล้วเขาก็จะมีภาพจริงแบบนี้นะครับ
น่ากลัวมาก
เนี่ยอันนี้ภาพผีในโบสถ์ลูก แล้วเขาก็จะมีเรื่องเล่าใช่
มีจริงปะ อันนี้มีจริงปะภาพเห็นในโบสถ์
จริงหมดเลยลูก ภาพที่เขาเอามาเนี่ยเป็นภาพจริงหมดเลย อันนี้เป็นเปรตในงานวัด เห็นไหมเนี่ย เป็นเงาตัวยาวๆแบบเนี้ยลูก
หนูไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยลองมองดีๆสิ อ่ะ เห็นไหม เห็นเหมือนเงาเปรตไหม ตัวสูงๆยาวๆ
อ๋อเห็นเห็น
อ่า เรารีวิวแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจก็ไปซื้อได้นะครับ น้องดัดบอกลาเพื่อนๆก่อนลูก
ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บังบาย บังบาย